เริ่ม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีคำพูดและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะเจ้าค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ชมได้ก็ชม ชมไม่ได้ก็ต้องทนชมต่อไปนะคะ ต้องกราบขออภัยอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกค
วันนี้พบกับช่องพี่บีพี่โบอีกแล้วค่ะ
นวันนี้ พี่บีพี่โบ วันนี้เราจะมาเล่นเกมกัน
ใช่ วันนี้เราย้อนวัยแบบเด็กๆกันค่ะ เล่นขี้โคลนในนี้แหละค่ะทุกคน
ขี่ควายส่งเมือง
ขี่ม้า
ขี่ม้า ส่งเมืองเออขี่ม้าส่งเมืองแต่เราปกติเขาจะขี่บนนู้นใช่ไหมคะบนพื้นเรียบๆแต่วันนี้ค่ะเราท้าทายเราขี่ในทุ่งนาเนี่ยแหละค่ะมี
ใช่
ใช่
น้ำ
ใช่
กติกาแรกเราต้อง โอ อาร์ จับคู่กันก่อนค่ะสี่
อ่าจับคู่กัน
โออา
คนใช่
หนึ่ง
เอายัง
เอา
พร้อม
เอานะ
เออ
โอ อะโอ ว้าว อ่ะ
มา
มาพร้อมยังต้องแบบ ไม่อยากจะพูดเลยระวังแพ้นะน้องๆ
ครูเด็กกับครูแก่ค่ะ
กติกานะคะเราจะวิ่งไปกลับกันสองรอบค่ะ
ใช่ค่ะ
รอบแรกนะคะจะแบบว่าถ้าเกิดคนไหนไปแบกคนไหนไปแล้วขากลับต้องมีคนใหม่
ขากลับต้อง
สลับกัน
ที่แบกกลับมาสลับกันนะคะใคร
ใช่ ใช่ค่ะ
ชนะพี่ให้หนึ่งพัน
เย้ โอ้ยชนะอยู่แล้วขาดลอยค่ะ
เออจริงๆใครชนะพี่ให้หนึ่งพัน
ไม่ได้หรอกฝั่งนู้นมันมีหมา
เอายัง
เอายัง
นักกีฬาพร้อม
พร้อม
ปั๊ม
สามสี่ ไปแล้ว รอบนี้เสมอครับ
เนี่ย
โอ้ยจะไม่ถึงอ่ะ
รอบนี้เสมอครับเดี๋ยวเราจะทำการแข่งขันใหม่
แข่งขันใหม่ค่ะอีกรอบนึงค่ะ
นักกีฬาพร้อม
พร้อม
ปั๊ม
ยังยัง
เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่าฟาวฟาวฟาวทั้งสองทีมเลย เอาผู้แข่งขันไปไม่ครบกรรมการครับตัดสินผู้ชนะครับ
ใครชนะ
หนูกับโบชนะพี่บีคืนนี้พี่บีเลี้ยงหมูกระทะพวกหนูด้วยนะ
ฮะ เสมอ
หนูกับโบชนะ
ไม่เมื่อกี้มันมีการขี้โกงเกิดขึ้นไง
ไม่มี
ไม่มี ไม่มี ไม่มี
ไม่มีนะ
พวกหนูคือยุติธรรมที่สุดแล้วยุติธรรม
เบื่อ
กูอยากรู้จังเลยใครคิดเนี่ย
นู่นครับนู่นครับนู่นครับ
จะเป็นเกมลากควายเข้าเส้นชัยนะครับเกมนี้ถ้าใครชนะอันนี้จริงเพิ่มเพิ่มตังค์ให้อีกหนึ่งพันเป็นสองพัน ทำไมไม่มีใครดีใจเลย
แต่
เอาเพิ่มตังค์ให้หนึ่งพันเป็นสองพัน
นักกีฬาพร้อม
เอาเอาจะลากจะลากยังไงก็ได้ครับให้ให้ให้เข้าเส้นชัยให้ได้ก่อนจะลากวิธีใดก็ได้นะครับ
จะลากยังไงก็ได้ให้ควายไปถึงเส้นชัย
ให้ควายเอาควายไปถึงเส้นชัยให้ได้
นักกีฬาพร้อม
กีฬาพร้อม
สามสี่เริ่ม
เอากลับไปลากควายมาก่อนควายตัวนี้นอนงอแงอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ควายยังไม่ได้เข้าเลยตัวเนี้ย
เหลือควายตัวหนึ่งครับ เย้ ปรากฏว่าใครเป็นผู้ชนะครับ คุณรับเงินรางวัลไปสองพันกีบ
ไหนไหนผู้ชนะไหนผู้ชนะ
นะครับ
ผิดกติกาครับคุณเอาม้าเข้ามาไม่ได้
เอา
ผิดกติกา
มีกติกาครับ
คุณต้องเอาควายเข้ามา
เขาเขาเขาได้กีฬา เอาควายมาเอาควายมาผูกอันนี้เอาม้ามาผูกนะครับไม่ได้นะครับ
เอาดิ ดี
พี่คนคนแพ้อยากพูด
พี่ฟังหนูก่อนนะ
อ่าคนไทยอยากพูดพูดว่าอะไรครับ
พี่ฟังหนูก่อนนะ
อ่ะ
แล้วเดินตามหนูมา
ให้พูด
ครับ
อืม
ครับ
เดินตามหนูมา
เราเดินตาม
อ่ะเดี๋ยวอ่ะดูอ่ะ
อะไรอะไร
พี่มาดูนี่นะ
อ่ะอ่ะยังไม่เห็น
เงินรางวัลสองพันบาท
สองพันบาทเงินรางวัลสองพันบาทนะ
ใช่
สองพันบาท
อ่า
แล้วพี่ดูนะ
อ่า
ผลงานวันนี้นะ
อ่า
โทรศัพท์เครื่องละสี่หมื่นกว่าบาทแล้วพี่ดู
โว้ย
ไหน
ชิบหาย
พี่มาดูกับหนูสิ
หมดเลย
ยัง ตากล้องยังไม่เอาไปเช็ด
โอ๊ยของยีตาอยู่ข้างล่าง สามหมื่นแล้วหมดกัน
ของใครรอดของ
ได้เงินประมาณสองพันบาทนะครับเอาไปซ่อมโทรศัพท์นะครับ
เอาไปซ่อมโทรศัพท์ด้วยนะครับทุกคน
โอ๊ย เดี๋ยว
ครับทุกคนครับก็กับ อี พี นี้ก็สนุกกันมากเลยนะครับอ่ามีมีอ่าฝากฝากหน่อยครับฝากหน่อย
หนุกมาก
ฝากเลย
อ่าฝากช่องพี่บอลครับ
ร้านซ่อมโทรศัพท์รับซ่อมไหมคะ
ช่องน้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 องก้าวครับ
หนูชื่อน้องก้าวน้องแก้วก้าวเองค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะสำหรับ TikTok น้องด้วยนะคะ
ใช่แล้ว
ครับ
แล้วก็ฝาก
ค่ะสวัสดีค่ะชอบน้องชื่อน้องแป้งค่ะ
ค่ะ
โอเค ฝากอย่าลืมฝาก TikTok น้องด้วยนะคะ
ครับช่องพี่บอลก็ลูกบอลเลยนะครับ
แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดไลค์กด subscribe ช่องครูบอลนะจ๊ะด้วยนะค
จ้า
ใช
จ้า
่
ะ
ไปเถอะ
ไป
เหนื่อยแล้ว
ไป
รีบไปซ่อมโทรศัพท์
ไปเดินไปตามสภาพเลยเอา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 ที่สภาพตัวเองไหวจะเดินไปแบบไหน
โอ๊ยแล้วใครถอดเสื้อกูเนี่ยนะ
ทำเองอ่ะ